สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาให้ ศึกษากันดูหลวงพ่อเงิน พิมพ์สามชายจีวรฟั่ม ให้ดูภาพชัดๆสามชายจีวรฟั่ม สามชายเขาดูตรงไหนนะที่ว่าสามชายเขาจะดูนี้นี้นะครับเนี่ยสามชายจีวรคว่ำหนึ่งสองสามฝั่งนี้สามชายฝั่งนี้จีวรฟั่มคือจีวรจากฟั่มลงมาเนี่ยสาม สามเส้นนะจีวรฟั่มสามชายจีวรฟั่ม นะลักษณะหน้าตาหลวงพ่อเงิน นะ พิมพ์ขี้ตาจะเห็นมีเม็ดขี้ตาอยู่เนี่ยที่ตาตาซ้าย เบ้าตาจะลึกๆจมูกชมพู่ใหญ่ๆอันนี้จะมีรอยแบบ เหมือนกับโดนกระแทกนะ โดนกระแทกยุบลงไปตรงจมูกยุบกับตรงคางยุบ อ่ามีให้เห็น จะรอเสร็จแล้วก็เวลาเวลาใช้ใช้ไม่ระวังหรืออะไรเนี่ยอาจจะหล่นหรือว่าอะไรกระแทกเป็นรอย เป็นรอยยุบลงไปที่หน้าเดี๋ยวจะส่องให้ดูอีกทีนะ ตาข้างขวา กลม เหมือนจะกลม เบ้าตากลมใหญ่สูงกว่าเบ้าตาซ้ายนะ ตาขวาจะสูงกว่าเบ้าตาซ้ายหลวงพ่อเงินเสียนบาทก็ลักษณะเงี้ยคางใหญ่ๆยื่นๆคางหลวงพ่อเงินซอกคอลึกๆอ่าวงแขนใหญ่ล่ำอ่าลักษณะ พิมพ์หลวงพ่อเงินนะ นั่งขัดสมาธิราบ อ่า พระบาทข้างฝาทับซ้ายอยู่ข้างล่างอ่าเนี่ยเป็นลูกบอลลูนเลยหล่อ พระหล่ออ่าอายุอายุเนี่ยร้อยกว่าปีจะขึ้นมาให้เห็นอย่างเงี้ยเป็นเบสิกพระหล่อ พระที่อายุได้เนื้อจะ พองออกมาให้เห็นบางองค์ก็ไม่มีนะบางองค์ไม่มี ฝ่าจะเนื้อฝ่าจะพองขึ้นมาได้ระดับนี้ให้เพื่อนคำนวณอายุดูแล้วกัน พระต้องมีอายุ เป็นร้อยปีร้อยปีขึ้นไป อ่ะ อ่าข้างหน้าทีนี้ อ่าดูข้างหลังเนี่ยลักษณะชายจีวรข้างหลังเหมือนกันจีวรอ่ะมีเส้นใหญ่โค้งมีจีวรพับเข้าไปนะ จีวร จากข้างหลังก็ไปโผล่ข้างหน้ามีเส้นจีวรให้เห็นข้างหลังเหมือนกันหลวงพ่อเงิน อ่ะ ทีนี้เรามาศึกษาความเก่าความเก่าของเนื้อพระ นะให้ดูความเก่าของเนื้อพระ อ่าเดี๋ยวจะกล้องส่องให้ดูชัดๆ อ่า ดูเนื้อเนื้อความเก่าอ่ะเห็น องค์เนี่ยเห็นเส้น เนี่ยเขาเรียกว่าใยมุ้งอ่าเป็นใยนะตรงเห็นไหมตรงคิ้ว จะมีเป็นใยเส้นใยมุ้งอ่าเป็นตะแกรงเป็นตาข่ายเขา เนี่ยลักษณะนะเพื่อนๆลองดูนะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยจะให้ดูชัดๆนะใย เขาเรียกใยมุ้งพระที่เก่าได้อายุอ่ะจะเห็นเห็นเป็นใยมุ้งอ่ะ อ่าเนี่ยมีใย เขาเรียกว่าใยมุ้งให้เห็นนะเป็นอ่า ต้องตะแคงดูนะต้องส่องแล้วตะแคงดูเห็นเป็นใย นะพระต้องหลากหลาย สนิมเกิดจากในเนื้อดูสนิมคราบสนิมดำๆเนี่ยเกิดจากในเนื้อสนิมดำสนิมแดงนะ อ่า สนิมดำสนิมแดงที่เกิดจากในเนื้อคราบ ไม่ใช่มีอะไรไปโปะนะเนื้อจะมัน ความมันนี่จะมันโผล่ให้เห็นจาก ในเนื้อ ตรงที่เกิดสนิมก็จะเห็นความมันความเหี่ยวอ่าความมันของเหี่ยวความเหี่ยวของเนื้อนะมีให้เห็น ผิวจะมัน อ่าคราบสนิมนี่ต้องเป็นคราบที่เกิดจากในเนื้อนะเพื่อนลองสังเกตดูนะอ่ามีพระลองลองส่องส่องดูชัดๆนะ สนิมที่เกิดจากในเนื้อไม่ใช่ว่าสนิมเอาไปตากแดดตากฝนแล้วก็เกิดเป็นสนิมอะไรขึ้นมา อันนั้นเป็นคราบสกปรก อ่าเขาเรียกว่าคราบสกปรกอันนี้เป็นสนิมที่เกิดจาก การเวลาอายุของพระพระที่ได้อายุอ่ะให้สังเกตดูพระที่ได้อายุ เนี่ยเบสิกพระหล่อจะมีเม็ดปูดปูดมีหลุมเป็นหลุมยุบย่นย่อนะจะไม่เรียบเนี่ยรอเบ้าประกบจะเห็นจะเห็นแม่พิมพ์เห็นรอยประกบมา เนี่ยตรงตะเข็บเห็นมีตะเข็บเนี่ยตรงศีรษะอ่าเป็นเบ้าประกบหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาหล่อเบ้าประกบ หล่อทีละองค์ หรือเขาเรียกว่าหล่อเบ้าหุบอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยลงตูดเนี่ยดูตูดดู เนี่ยเขาเรียกหล่อทีละองค์หล่อเบ้าหุบเบ้าประกบหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตายุคแรกๆอ่ะให้ดูดู ดูเวลาเทหล่อตรงเบ้าเนี่ยจะเห็นเป็นแบบ บุ๋มบุ๋มบึ้มบุ๋มเหมือนกับอ่าเนื้อหล่อที่เดือดแล้วก็ เทลงไปจะไม่เรียบ อ่าลักษณะ ต้องมีความเหี่ยว มีสนิมขึ้นหลากหลายเพื่อนดูนะดูสนิมขึ้นหลากหลายสนิมแดงสนิมดำ สนิมขาวอ่ะ สนิมสังกะสีจะเป็นสีขาวสี สนิมทองเหลืองก็จะออกแดงแดงส้มส้มเขียวเขียวอ่ะ สนิมหลากหลายสีเขียวสีแดงสีขาวสีส้มจะมีให้เห็นนะเห็นไหมสนิมที่เกิดจากในเนื้อเนี่ยเนื้อเนื้อพระเก่าที่ได้อายุ ดูสนิมหลากหลาย อ่า จำสนิมให้ดีนะครับเนี่ยสนิมความหลากหลายของพระเก่า อ่า พระอายุร้อยกว่าปี อ่า เนี่ยพระที่มีอายุ ร้อยกว่าปีความเก่าต้อง ต้องมีให้เห็นแบบเนี้ยเมื่อต้องมีให้เห็น อ่าอย่างเส้นลายมุ้งก็จะมีขึ้นเห็นเป็นจุดๆอ่าตรงหน้าอกก็จะพอมีให้เห็นเส้นลายมุ้งนะ ต้องตะแคงดูให้ดีเพื่อนตรงตะแคงดูให้ดีตรงสังกติก็จะมีให้เห็น เนี่ยเบสิกพระหล่อจะมีการยุบ ยุบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเม็ดผดให้เห็น เนี่ยอ่าให้เพื่อนดูนะลักษณะเนี่ยตรงสังกติหน้าอกจะมีรอยยุบแล้วมีเป็นเม็ด นะ เบสิกพระหล่อ อ่าให้ดูชัดๆ อ่ะ ลักษณะเบสิกพระหล่อความเก่า ความเก่าของ พระหล่อโบราณ ตรงจมูกกับคางมี การยุบ จะต้องโดนเหมือนกับการใช้โดนกระแทก จมูกกับคางยุบ อ่า ให้จับความเก่าให้ออกเพื่อนให้ดูจับดูความเก่าอ่าดูเนื้อเก่า อ่า สนิมแดงสนิมเขียวสนิมขาวขึ้นให้เห็น อ่า ดูคราบสนิมดูความเก่า อ่า ดูคราบสนิมนี่หลากหลายอ่าเป็นสนิมที่เกิดจากในเนื้ออ่า ให้ดู มีสีเขียวสีแดงสีขาวหลากหลายฮะเพื่อนดูหลากหลาย ใยมุ้งนี่ก็จะเห็นขึ้นเป็นจุดๆให้เห็นนะให้เพื่อนสังเกตดู ใยมุ้ง อ่าเนื้อพระเก่าอ่าเพื่อนสังเกตดู เนื้อพระเก่าแถวนี้นะ ในช่วงนี้แถวนี้จะมีใยมุ้งให้เห็น อ่าส่องให้ดูชัดๆอ่า อ่าเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกใยมุ้ง นี่แหละครับเบสิกพระหล่อ อ่าตามซอกตามมุมก็จะเห็นผิวไฟ นะ อ่า พระหล่อโบราณนะให้จำไว้ อ่าดูเนื้อดูความเก่า เนี่ยรอยตะไบ ตะไบตะเข็บข้างเหี่ยวอ่ะมีความเหี่ยวตะเข็บข้างจะต้องเหี่ยว รอยตะไบแทบไม่เห็นเลยอ่ะความเหี่ยวอ่ะบนศีรษะอ่ะ รอยตะไบจะ แทบจะไม่เห็นมี เพราะพระอายุร้อยกว่าปี จะมีร่องรอยการตะไบแต่รอยตะไบนี้จะเหี่ยว อ่า อ่าได้ประมาณนี้นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สามชาย อ่าเนี่ยหน้าตาชัดๆหลวงพ่อเงินสามชายจีวรคว่ำ อ่า โอเคครับ สุดท้ายเพื่อนๆก็จะได้ไม่หลงทาง หาได้หาพระเก่าพระแท้ที่อายุ ถึง มาขึ้นคอ สวัสดีครับคลิปหน้าจะมีพระใหม่ๆมาให้ชม เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ